ใช่ครับผมโหสนุกมากครับสนุกมาก และที่สำคัญคือเป็นสิ่งที่อยากเอามาเล่าให้คนไทยฟังมากๆเลยอ่ะแฟนคลับญี่ปุ่นน่ารักมาก คือเหมือนกับว่าเขามีความสุภาพใช่ไหมครับ แล้วก็คือแฟนคลับทุกๆประเทศน่ารักหมดเลยนะครับ แต่คือเหมือนแฟนคลับที่ญี่ปุ่นนะครับเขาจะออก react ไม่เยอะ เหมือนแบบกฎระเบียบมันจะเคร่งครัดมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นคอนเสิร์ตที่ไม่มีเสียง ไม่มีเสียงกรี๊ดเลย เพราะว่ามันเป็นโควิดอะไรอย่างเงี้ยครับ ช่วงโควิดเขาจะไม่ให้ให้เกิดน้ำลายอะไรอย่างเงี้ยครับเขาก็จะโบกแค่มือ แล้วความน่ารักอีกอย่างหนึ่งคือ มันจะมีตอนที่ผมแบบอยากให้ทุกคนยกมือขึ้นสูงๆ แต่ว่าแฟนๆจะยกแค่นี้ เพราะกลัวบังคนข้างหลัง ผมแบบโหยแบบทำไมน่ารักขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็สนุกมากๆครับ ไปกับพี่ๆน้องๆทั้ง สิบเอ็ด คนเลยครับ ใช่ ทุกคนก็ได้แสดงศักยภาพกันอย่างเต็มที่เลยครับ
ที่ที่ไปถึงสนามบินเป็นไงบ้าง แปลกยังไม่แฟนคลับไปต้อนรับหนักหนาแน่นอะไรขนาดนี้
เอาจริงๆ คือผมคิดถึงบรรยากาศแบบนี้มากกว่าครับ เพราะว่าเมื่อก่อนก็ไปกับพี่สิงห์แบบนี้แทบจะทุกอาทิตย์เลยทุกเดือนเลยอะไรอย่างเงี้ยครับ แต่พอตั้งแต่โควิดมาเนี่ยหายไป สาม ปี แล้วกลับมาเจอ moment นั้นอีก ผมรู้สึกว่ามันเป็นการเติมพลังให้ผมในการทำงานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ บางครั้งเราก็ขาดการเติมพลังบางอย่างไปนานมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็รู้สึกว่าเรามีเรี่ยวมีแรงที่อยากจะกลับมาจริงจังเรื่องการทำคอนเสิร์ตเรื่องอะไรแบบนี้มากขึ้นเยอะเลยครับ
แต่นี่มันไม่ได้ไปเนาะ
ใช่ครับ
ยังไงบ้างเราขาดขาดคู่ไป
<chuckles>
เออ
ก็จริงๆแล้วเมื่อคอนเสิร์ต แอล โอ แอล ที่ผ่านมา ผมว่าเราเราได้อธิบายและบอกกับทุกๆคนไปอย่างชัดเจนแล้วแหละว่า คือเรื่องเวลากับการเติบโตของแต่ละคนนะเนาะแล้วจริงๆคริสสิงห์เนี่ยมันเกือบ สิบ ปีแล้วโซตัสหก ปีกว่าอะไรอย่างเงี้ยครับรู้จักกันมาเกือบ สิบ ปี ผมรู้สึกว่ามันมันอิ่มเอมแล้วนะมัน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 เป็นพื้นที่เล็กๆ ในใจผมกับพี่สิงห์ไปตลอดอย่างแน่นอนแหละ แล้วก็เชื่อว่าเราทั้งคู่คงไม่เจอ partner ที่เข้าขากันได้ขนาดนี้เพราะว่าเราทำงานด้วยกันมานานครับ ใช่ครับ เพราะฉะนั้นเก็บเป็นความทรงจำเก็บเป็นพลังดีๆ ได้อย่างแน่นอนครับ หลังจากนี้อาจจะได้เจอกันน้อยลง หลังจากนี้อาจจะไม่แน่ใจว่ามันจะเป็นคอนเสิร์ตสุดท้ายที่เกิดขึ้นไปแล้วหรือเปล่า แต่ผมเชื่อว่าแฟนคลับทุกๆคนน่ะอิ่มอกอิ่มใจมากกับสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งแต่ แอล โอ แอล แล้วครับ
ด้วยความอะไรที่มาไม่ ได้ยินเสียงว่า plan จะไป
ก็ เรียนกันตามตรงเลยก็คือพี่สิงห์เขามีแผนของตัวเอง ผมเองก็มีเส้นทางในแบบของผมอะไรเงี้ยครับ แล้วบวกกับพี่สิงห์ก็เป็นนักแสดงอิสระแล้วใช่ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ทำความเข้าใจกันโดยปกติอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นมันคงยากที่วันหนึ่งเราจะได้มาเจอกันอีกบ่อยๆอะไรเงี้ยครับ แต่ว่า มันก็คงคริสสิงห์ก็คือคริสสิงห์อะครับ ใช่ครับ
ถ้าวันนั้นมันถึงนะที่ไม่ได้เจอกันจริงแฟนคลับหรืออะไรอย่างเงี้ยมันต้องรับรู้เรื่องนี้ได้ยังไงบอกเขาหรืออะไรยังไง ต้องรู้เรื่อง
ผมเชื่อว่าแฟนคลับอะรู้อยู่แล้ว ใช่รู้อยู่แล้วครับเขาแค่อาจจะรอการบอกที่สวยงามของพวกเราทั้งคู่ ซึ่งเราได้บอกแล้วเราได้อธิบายทุกๆอย่างอย่างสวยงามแล้วชัดเจนในตอนคอนเสิร์ต แอล โอ แอล เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับใช่ครับก็เชื่อว่าทุกคนก็น่าจะแบบอิ่มอกอิ่มใจนะ ไม่น่าจะมีใครไปในทิศทางที่เศร้าจนดึงกลับมาไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
แล้วอย่างนี้จะได้เห็นแบบมีโอกาส
ตอนนี้มีงานลังโคม ซึ่งไม่แน่ใจว่าเป็นงานสุดท้ายแล้วหรือยัง ใช่ครับผมก็ติดตามกันที่งานลังโคมก่อนเลยแล้วกันนะครับ
อืมแต่ถ้าด้วยไม่ด้วยผลงานเราก็ยังได้เห็นภาพ moment ของพี่คริสพี่สิงห์อยู่บ้างเนาะไม่ว่าจะแบบไม่มีสักกี่คน
คริสสิงจะไม่ทำอะไรที่มันเกินความจำเป็นหรือฝืนธรรมชาติอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับ เมื่อก่อนตอนที่เราอยู่ด้วยกันแทบทุกวันเนี่ยแฟนคลับก็ต้องล่าโมเมนต์นิดนึงอยู่แล้วด้วยเพราะพวกเราจะไม่ลงไม่โพสต์ไม่ไม่ทำอะไรที่ไม่อยากทำอะไรเงี้ยครับแต่อย่างหนึ่งคือพวกเราคุยกันทุกวัน ใช่ตอนนี้กลายเป็นเพื่อนกลุ่มเดียวกันไปแล้วใช่ครับสร้างกลุ่มคุยกันทุกวันเมื่อคืนก็คุยอะไรเงี้ยครับตอนผมบินไปญี่ปุ่นก็คุยใช่ครับเราเล่นเกมกันอยู่เป็นประจำอยู่แล้วครับ ใช่ครับ
ก็ยังมี moment อะไรเสิร์ฟบ้างเลยเนาะ
ใช่ครับแต่แต่แต่เราอ่ะให้กำลังใจกันนะเพราะว่าพี่สิงห์ก็มีเส้นทางที่ จะเดินไปให้ถึงก็ยากมากการที่ต้องไปเรียนต่อการที่อยากทำเบื้องหลังการอยากเป็นผู้กำกับหรืออะไรแบบนี้ครับก็เป็นสิ่งที่เราอ่ะ คาดหวังว่าเขาจะเป็นให้ได้เหมือนกันส่วนพี่สิงห์เองผมเชื่อว่าเขาก็คาดหวังว่าเราก็มีความฝันในแบบของเราเขาก็คงเป็นห่วงหรืออะไรแบบนี้ด้วยเหมือนกันผมว่าความรู้สึกแค่นี้เพียงพอสำหรับผมแล้วครับ
เรา support คู่ของเรากันและกันยังไงบ้าง
ถ้าคอนเสิร์ต แอล แอล นะครับ ผมปักธงที่พี่สิงห์ก่อนเลยว่าพี่สิงห์ต้องสวยงามที่สุดหมายถึงว่าในทุกๆโชว์ในทุกๆการส่งไม่เหมือนเหมือน farewell อะครับการเลี้ยงส่งพี่เราอะไรเงี้ยครับผมรู้สึกทุกอย่างมันต้องยิ่งใหญ่ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้อะไรเงี้ยครับผมก็เลยวางวางเอาไว้ประมาณนี้ใช่ครับผม
moment ช็อตน้ำตาซึ้งๆก็มีเหมือนกันเนาะ
โอ้โหคือผมก็ คือด้วยความที่คอนเสิร์ต แอล แอล มันหลายอย่างมากๆครับการซ้อมก็น้อยอะไรเงี้ยครับคือหลายๆอย่างมันมันพาให้เรากังวลมากว่า message ที่เราอยากจะส่งไปหรือการที่เราอยากจะ farewell พี่ชายเราอ่ะมันจะไปถึงจุดนั้นไหมอะไรเงี้ยครับเราก็พยายามทำอย่างเต็มที่จนเกิดความเครียดผมกับพี่สิงห์งอนกันนะ ก่อนวันที่สิบเก้าอ่ะทะเลาะกันโกรธกันอะไรเงี้ยงอนกันว่าแบบเหมือนผมตามให้เขาไปอ่านสคริปต์แต่เขาก็ยังแบบเขาเขากังวลกังวลเรื่องเนื้อเนื้อเพลงมากกว่าสคริปต์อะไรเงี้ยครับเราก็แบบคุยกันพี่เอาเอาเอานู่นเอานี่จนมันกลายเป็นว่า ความเชื่อใจเนี่ยแหละครับเป็นสิ่งสำคัญมากเพราะถ้าเราไม่เชื่อใจกันขนาดนี้ครับเผลอๆเราไม่ทะเลาะกันด้วยซ้ำการที่เราทะเลาะกันกลายเป็นว่าซีนบางซีนในนั้นอ่ะมันแตะใจผมมากเพราะว่าตอนแรกพี่สิงห์จะไม่ไม่ยอมพูดคำว่ารักบนเวทีอะไรเงี้ยครับแต่สุดท้ายคือ moment นั้น real จัดใช่ครับผมเลยโอ้โหซึ้งมาก
แต่เขาก็บอกว่าบางอย่างอาจจะกลัวตามพี่สิงห์ไม่ทันบนเวทีอะไรเขาก็กังวล
อะไรนะครับอีกทีหนึ่ง
ประมาณว่าเขาตามพี่สิงห์แล้วเขาอาจจะร้องเอยเต้นเอยไม่ทันเขาก็เหมือนแบบเวลาขึ้นโชว์มันจะไม่ match กันอะไรอย่างเงี้ย
เราไปด้วยกันครับ ผมก็ไม่ได้เป็นคนเต้นดี <laughs> ผมเต้นไม่เป็นเลยด้วยซ้ำใช่ครับแต่ผมว่า แฟนคลับไม่ได้อยากจะดูความสมบูรณ์แบบของคริสสิงห์ขนาดนั้นแฟนคลับแค่อยากเห็นคริสสิงห์อยู่ด้วยกันทำงานด้วยกันให้ความเชื่อใจกันความไว้วางใจกันในการทำงานผมว่าแฟนคลับโอเคแค่นี้แล้วครับ ใช่ครับ
งานเยอะมากมีเวลามา
ก็จริงๆตั้งแต่สิงหามาเราก็ซ้อมละครเวทีด้วยแล้วก็ในระหว่างนั้นก็ซ้อม แอล แอล ด้วยแล้วก็มีคอนเสิร์ตที่ญี่ปุ่นอีกอะไรเงี้ยครับก็ยังไม่ค่อยได้พักเสียงเท่าไหร่เลยครับใช่เหมือนตอนนี้เสียงไม่กลับมาสักทีใช่ครับไปหาหมอมาแล้วหมอก็บอกว่าจริงๆแล้วเราต้องเงียบเลยนะเราต้องเราต้องแบบไม่ใช้เสียงไปสัก สองสาม วันก่อนอะไรเงี้ยครับแต่ก็ช่วงนี้เป็นช่วงใกล้แล้วที่เราจะต้องรีบซ้อมอะไรเงี้ยครับก็อาจจะพักน้อยนิดนึงครับ
มันวันมันจะกระทบไประยะยาวอะไรอย่างเงี้ยไหมพี่คิดว่าถ้าเราไม่พักเราไม่แบบ
คือตอนนี้น่าจะน่าจะมีผลกระทบบางอย่างแล้วแต่ว่ามันยังเป็นเรื่องเล็กน้อยที่ยังต้องค่อยๆรักษาไปเรื่อยๆครับก็ก็น่าจะกลับมาสมบูรณ์ดีเพราะว่าตอนนี้คอนเสิร์ตก็หมดไปแล้วเราจะทุ่มให้กับละครเวทีอย่างเดียวเลยครับตอนอย่างนี้ครับ
น้ำหนักลดลงด้วยนะ
ใช่ครับผมรู้สึกว่าผมผอมลง
ลงเยอะ
ใช่ครับเป็นอย่างนี้เลยครับพอช่วงช่วงติดติดกันมันก็จะแบบผมจะชอบลืมกินข้าวด้วยอะไรแบบนี้ครับใช่ครับ
ก็คือหลังจากเสร็จเสร็จงานละครเวทีแล้วมีแผนที่จะไปเที่ยวที่ไหนบ้างก่อน
อ่าน่าจะมีคอนเสิร์ตต่อเลยใช่ไหมครับใช่ใช่ใช่ก็เดี๋ยวมีคอนเสิร์ตต่อก็มีของอะไรนะ Octo Octopop ใช่ไหมครับ ใช่ครับผมใช่ที่ราชมังอันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยเป็นครั้งแรกในชีวิตของผมเลยอ่ะผมเคยไปดูอย่างเดียวก็จะตั้งใจทำอย่างเต็มที่ครับจะขนทุกๆอย่างไปเลยครับแล้วก็เดี๋ยวธันวาก็มี Big Mountain ด้วยใช่ครับ
อ๋อ
สนุกเลยครับปีนี้
ไม่รับสักเราไม่น้องพี่เนาะ
<laughs> ได้ครับครับผมขอบคุณครับ